เขาว่ามีแมวเนี่ย แมวจะให้โชคให้ลาภเนี่ย ให้สักสามตัวเต็มๆ เลยได้ไหม สามตัวเน้นๆ เลยลูก ได้ไหมลูก โอ้ คือแล่นหนีเนาะ บ่ให้ความร่วมมือเลยหวา ฮะ สามตัวเน้นๆ เลยได้ไหม จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ ไม่มีกับข้าวให้กินแล้ว หมดแล้วเนี่ย อาหารเม็ดหมดแล้ว ต้องไปซื้อใหม่แล้วเนี่ย คืนนี้นะ ขอฝันเน้นๆ ได้ไหม ข้าวหอม ไอมิน คัพเค้ก ขอเน้นๆ ได้ไหม คัพเค้ก คืนนี้สามตัวเต็งๆ เลยลูก ได้ไหม โอ้แม่ หนูไม่ใช่ผี จะมาบอกหวยได้อย่างไร ไม่ใช่ศาลเจ้าที่นะแม่นะ เอาขอกับชาลีก็ได้ ชาลี ของเล่นมีเยอะแยะไม่เล่นนี่ ของเล่นนี่เต็มนี่ ซื้อให้ไม่เล่นนะ นี่ของโปรดเขานี่ ชาลี เอาสองตัวก็ได้ลูก สองตัวล่างได้ไหม ได้ไหมลูก ก็บอกว่าแมว มีแมวนี่แมวให้โชคเด้ อันนี้แมวให้อะไรไม่รู้แน่ หมดเงินซื้อขนมเลย หมดเงินซื้ออาหารเม็ดแล้วนะ ชาลีเอ้ย สองตัวก็ได้ลูก ไม่เอาสามตัว เอาแค่สองตัวก็พอ สามตัวมันเยอะไปเนาะ เดี๋ยวจะทำงานหนัก โอ้ โอ้ ตาคือตาจั่งซั้นเนาะ ตาคือแสงแผลบๆ แท้ บ่แม่นกระสือติ เป็นแมวกระสือบ่ เป็นแมวกระสือบ่ บ่ หลับตาไป โอ้ย บ่แม่นแม่ บ่แม่น เฉยเมย เมินเฉย พอบอกว่าถืกหวยขอหวยแน่นี่ เอ้ย บ่ได้กินข้าวเด้ อาหารเม็ดหมดแล้วนี่ หมดถุงแล้วเนี่ย อีพ่อก็โดนขโมยรถ รถก็บ่มีขับไปซื้ออาหารเม็ด เฮ็ดจั่งใด ขอหวยเต็มๆ งวดนี้สิได้เงินไปซื้อรถ แล้วก็ไปขับไปซื้ออาหารเม็ดได้บ่ มีเงินแล้วไปซื้ออาหารเม็ดได้บ่ ได้บ่ เอ๊ะ ตัวนี้คือทรงสิบ่ได้ เอาตัวนั้นล่ะ ตัวนั้นตาใส คัพเค้กตาใส คัพเค้กไปทำหมันมาแล้วนี่กินดีกินเยอะ ขอกิน ขอกินตลอดเลย ไปเรียกนะ วิ่งไปเรียกมา หมดแล้วอาหารเม็ดนั่น รอให้พ่อไปซื้อมากันเด้อ เงินบ่มีรถไปซื้ออาหารเม็ดเนาะ รอแป๊บ เลียปากแป๊บๆ กินอาหารเปียกไปก่อนเนาะ อาหารเม็ดหมดแล้ว โอ้ย ไหนโชคไหนลาภเนาะ มีแมวทั้งสองตัว โชคลาภอยู่ไหนเนาะ รอวันรอแล้วรอเล่า รอแล้วรอเล่า